สวัสดีครับนี่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟท์ครั้งนะครับ เย่Vanguard WillDress นะฮะตอนที่ 8 ก็จะเป็น น่าจะครึ่งครึ่งของซีซั่นนี้แล้ว ก็จะเป็นชื่อตอนว่า Last Ticket นะฮะตั๋วใบสุดท้ายนั่นเองนะครับ ก็ หลังจากตอนที่แล้วในตัวอย่างตอนที่แล้วแบบมันไม่ได้บอกอะไรมากคุณพ่อก็เลยไม่แน่ใจว่า มันจะมีการแข่งไหมซึ่งก็จะเป็นการแข่งของไทโซปะทะกับยูยูนั่นเองนะฮะก็ เริ่มเรื่องมาก็ต่อจากตอนที่แล้วเลยนะก็ ระหว่างที่ไรกะนะมาซื้อน้ำกินก็เจอกับมิจิรุนะมิจิรุก็ ชมนะว่าแข่งได้ดีนะทำให้ไทกะแบบหน้าบานนะหน้ายิ้มหน้าบานเลยนะครับซึ่งก็เหมือนเดิมมิจิรุเป็นมิจิรุเหมือนเดิมนะไอ้ร่างผมปิดหน้าเนี่ย ก็ เขาคุยอะไรมาก็ไม่ค่อยได้สนใจอะไรเขาอยู่ดีก็ ไทกะก็ดูด้วยเหรอครับก็ไม่ได้สนใจนะไปถามตู้น้ำนี้มันใช้เหรียญได้ไหมนะเพราะว่าครั้งที่แล้วที่มันใช้ตู้น้ำไม่ค่อยเป็นก็นั่นแหละ ตามเหมือนเดิมนะครับก็อยากจะพูดอะไรก็พูดนะพูดดีๆก็พูดขึ้นมา อะไรนะมีโอกาสที่จะเข้ารอบได้อีกนะไปเจอกันรอบชิงอะไรพวกนี้นะก็ เขาจะยากเหมือนเดิมนะครับ ก็เดินออกมาก็ไปเจอกับไทโซนะฮะไทโซก็บอกว่า มาคุยจะคุยกับ มิจิรุนะมิก็แน่นอนนะ แบบอะไรนะ ชนะไปคุยกับไรกะแล้วลืมไทโซหรือไงนะก็ลืมอย่างนี้ก็ลำบากนะก็ <laughs> มีการเหน็บแนมนะไทโซเหน็บแนมนิดหน่อยว่า อะไรนะยืนอยู่นานแล้วไม่ยอมทักนะเดินผ่านไปเฉยเลยนะก็ตามสไตล์เขานะก็น่าจะเข้าใจอยู่ ก็ ไทโซก็บอกนะว่าเขามีเหตุผลที่จะลงแข่งในเนี่ยเดลักเนี่ยเดอะลุกเนี่ยมีอยู่2เหตุผลที่มาลงแข่งนะอย่างแรกก็คือจะเจอกับมิจิรุนะฮะแต่อีกอย่างหนึ่งกำลังจะพูดมิจิรุมันไม่ฟังนะมันเดินออกไปก่อน ก็เลยอ่ะ ไทกะยังมีแซวนะไม่เหน็บแนมว่าแบบจริงๆถ้าแบบคนทั่วไปก็ต้องบอกไหมว่าอย่างที่สองคืออะไรนะนี่ไม่ได้สนใจนะแบบก็ไม่ได้สนใจอะไรนะก็เรื่องของนายก็เดินไปเฉยเลยนะฮะ ก็ตัดมาที่ แก๊งนะแก๊งแบ็คเอานะฮะก็ ยูยูมาคุยกับ ซาคุนะว่า ไทโชมันเก่งขนาดไหนนะแบบประมาณว่าแบบ ขอopinion นะขอความเห็นนะว่าเป็นยังไงเก่งขนาดไหนนะฮะ แล้วก็ ไทโซก็เราได้รู้ว่า มีความลับนะก็คืออีกอย่างหนึ่งที่เหตุผลที่ลงแข่งก็คือให้สัญญากับพ่อไว้นะว่า ต้องชนะเลิศถ้าไม่ชนะเลิศก็จะไม่ให้เล่นไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับแวนการ์ดอีกต่อไปนะซึ่งจริงๆมันแบบไทโซมันเป็นแชมป์รุ่นบุคคลทั่วไปนะคือแบบเกือบจะสูงสุดก็คือสูงสุดในญี่ปุ่นแล้วไหมแต่ยังไม่นะยัง ไม่สาแก่ใจครอบครัวนะครับก็ถ้าอยากจะเล่นต่อก็ต้องได้แชมป์เท่านั้นนะ ก็ตัดกันมาที่แก๊งแบ็คเอาท์อีกก็ยังเป็นแก๊งฮาเฮเหมือนเดิมนะครับไปซื้อของกินซื้อขนมมาตุนเตรียม แข่งรอบคัดเลือกสุดท้ายนั่นเองนะฮะ ไอ อะไรนะ เมงุกับ โทมาริก็ยังกัดกันเหมือนเดิมนะก็เป็นกลายเป็นคู่กัดกันกลายเป็นคู่กัดกันไปซะแล้วนะฮะก็ พี่โทยะก็ยังพูดนะว่าอยู่ทีมแบ็คเอาท์นี่สบายใจดีนะแบบ เฮฮาเฮฮาปาจิงโกะไปเรื่อยนะครับก็ อยู่ๆก็จีบเหมือนเดิมนะแบบถ้าเหงาก็มากลับมาอยู่ได้นะอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็ถามไปฝึกมันยังไงมั่งโทยะก็บอกว่าเนี่ยจริงๆที่ในทัวร์นาเมนต์เนี่ยก็ได้เจอคนที่เคยไปสู้มาแล้วหลายคนแต่ก็ ทำให้รู้ว่าแล้วก็อะไรนะเจอคนเก่งกว่านี้อีกเก่งไปเรื่อยๆแบบเจอคนเก่งแบบเก่งไปเรื่อยๆอ่ะ ก็เลยทำให้รู้ว่าแบบมันสามารถเก่งขึ้นไปได้อีกนั่นเองนะฮะ ก็หลังจากทุกคนกลับไปหมดแล้ว ยูๆก็มานั่ง ฝึกเล่นการ์ดของตัวเองนะฝึกเล่นการ์ดฝึกนู่นฝึกนี่นะฝึก combo เรียงการ์ดนะครับเหมือนกันไรกะทำสิ่งที่มันตบหน้ายูไปก็คือมันศึกษา deck ของซาคุถึงแม้ว่าไรกะจะแพ้ซาคุมันก็เข้ารอบอยู่ดีเพราะว่าไรกะตอนนี้มันได้2แต้มยังไง2แต้มในสายของยูยูคือเข้ารอบอยู่แล้วเพราะฉะนั้น มันไม่จำเป็นต้องศึกษา deck ของซาคุก็ได้แต่ว่าก็ศึกษานะฮะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ควรทำนะศึกษา deck ฝั่งตรงข้ามนะยูยูก็ควรทำนะนอกจากจะไปถาม opinion ความคิดเห็นของ ซาคุแล้ว ก็มีนะก็เห็นมันพูดตอนที่มันซ้อมก็พูดอยู่ว่า deck ของไทโซเป็นอย่างนี้ต้องเป็น deck ที่ยิงได้ต้นเกมนะต้องพยายามอย่างนู้นอย่างนี้ไปนั่นแหละ แล้วก็หลับคาการ์ดนะฮะก็ เมงุโทรมาชวนให้ไปวิ่งออกกำลังกายนะซึ่งมีคนวิ่งอยู่บน มีฉาก service นะฉาก service ที่แบบหลายๆคนอยากให้เป็น sleeve กับ playmat มากนะฮะก็จะเป็น อะไรนะน้องอุระละกับ เมงุดัดหลังกันนะแบบ ภาพสวยนะภาพอวยภาพจิ้นมากเลยนะแบบ องศาภาพมันดีมากนั่นเองนะครับ playmat มาน่าจะขายดีหรือ sleeve มาก็น่าจะขายดีนั่นเองนะก็ มาวิ่งออกกำลังกายตอนเช้านะมาเจอกับไทโซนะฮะ ก็ยังไงดีล่ะก็ได้คุยกันนะแบบไทโซก็ชมอุระละนะว่า เป็นมือใหม่แต่ว่าเข้ารอบแน่นอนแล้วเพราะเก็บ2แต้มไปแล้วไงคือยังไงก็เข้ารอบอยู่แล้วก็อยากเป็นโปรไหมอยากจะมา turn pro ไหมนะ อุระละก็บอกนะแบบไม่ได้อยากเป็นนะอยากจะเล่นเล่นๆอยากจะเล่นแบบเป็นงานอดิเรกมากกว่านะก็ อะไรนะ ก็ยังบอกว่าก็ไม่เป็นไรก็อยากจะเล่นเล่นสนุกก็ได้ ก็ถ้าอยากเล่นสนุกก็มาชวนทีหลังเล่นก็ได้นะ ก็ อยู่ๆก็คุยถึงเรื่องของไทโซแหละว่า เป็นทั้ง pro player แล้วก็มีงานด้วยไม่ลำบากแล้วก็มันบอกมันชอบทั้งงานมันชอบทั้งแวนนะจะเลือกอะไรก็ไม่ได้นะ มันดีทั้งคู่นะก็แต่เรื่องเลือกหมดเลือกหมดนะครับ ก็ ยังไงดีมันก็คุยกันเรื่องแบบ ยูมันยังงงว่าเลือกทั้งคู่ก็แบบ อธิบายเป็นหนุ่มช่างหลีเหมือนเดิมนะอธิบายเป็นโอชิไอดอลนะก็แบบ ถ้าเป็นโอชิใครคนนั้นก็น่ารักสุดอะก็ฉะนั้นก็ชอบทั้งสองอย่างมันก็ดีทั้งสองอย่างนะแบบเอามาเทียบกันไม่ได้นะต่างคนต่างดีใน สิ่งที่ตัวเองดีนะครับ ก็ มันก็คุยกันเรื่องแบบ ยังไงดีล่ะ จะเป็น pro player จะเป็น front fighter จะเป็น counter fighter อะไรก็แล้วแต่นะ ยังไงก็เท่อยู่ดี ยังไงก็ ถ้าได้เล่นได้ทำสิ่งที่ชอบก็ยังก็ดีที่สุดอยู่แล้วแหละแบบ จะเป็นอะไรก็ตามขอให้ได้สนุกขอให้เล่นให้สนุกก็พอแล้วนะก็ ยังมีเปรียบเทียบกับอะไรไอ อะไรกะนะว่าแบบถ้ามีเพื่อนแบบทีมแบ็คเอาท์อ่ะมันน่าจะเปลี่ยนไปนะน่าจะไม่ได้เป็นคนบ้าขนาดนี้นะฮะก็แบบไม่ toxic เท่านี้นะ ก็ เริ่มงานแข่งวันที่3สักทีนะฮะก็เป็นวันสุดท้ายของแข่งรอบคัดเลือกแล้ว มิจิรุเก็บ3แต้มได้อยู่แล้วนะชนะฮารุกะได้นะเป็นคนแรกที่เก็บ3แต้มแล้วเข้ารอบแน่นอนนะครับก็ ไม่เสียชื่อแชมป์เอเชียนะฮะ แล้วก็มีใครอีกนะมี อุระละเข้ารอบแน่นอนอีกคนหนึ่งเป็นอีกคนหนึ่งที่เก็บ3แต้มในสายนะโหดมากๆนะฮะ แล้วก็มี รู้สึกว่า อ๋อมันผ่านมันข้ามมายูยูเลยเนอะก็เป็นยูยูเจอกับไทโซนะครับเป็นอีกคู่หนึ่งที่แบบตีการ์ดกันมามากเพราะว่า มันนอกจากเมงุคู่เมงุที่เป็นอีกคู่หนึ่งที่ต้องรอตัดเชือกก็จะเป็นคู่นี้ที่รอตัดเชือกนะเพราะว่าต่างคนต่างมี1แต้ม ใครได้1แต้มนี้ก็คือคุณชนะไปเลยนั่นเองนะได้เข้ารอบนั่นเอง ก็ เราได้เห็น overdress ใบใหม่นะของยูยูนะครับก็ต้นเกมยู ยูมาเล่นเหมือนที่มันบอกนะว่ามันจะไม่ call การ์ดมาให้ยิงนะก็ และแถมกับการเป็น cross overdress อะทำให้ เอาทิกสตาร์มาลงข้างหลังได้ไม่จำเป็นต้องมายืนข้างให้มันไปอยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลังข้างๆและ มาตูดแวนปลอดภัยสุดนะก็ตูดแวนแล้วมันกันยิงด้วยไงเพราะฉะนั้น ค่อนข้างสบาย ก็เล่นเหมือนที่มันบอกนะว่ามันเพ เกรด1เกรด2ยูไม่ลงเลยค่อยไปทุ่มนอนเกรด3นะก็ ขึ้น3ปุ๊บยูยูมันก็ใช้ Cross Over Dead ใบใหม่นั่นเองนะเป็นบรามเวลีน่านะก็จะเป็นเวลีน่าที่สามารถลุกตัวเองได้นั่นเองนะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่บวกพลังและลุกได้ได้จั่ว2ด้วยแบบจั่ว2ทิ้ง1นะก็โอเคนะเป็นอีกตัวที่ดี คุณพ่อคิดว่ารู้สึกว่าลุกตัวเองจะเป็น skill ของเนวาน่า ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดเดี๋ยวดูก่อนนะCross Over Dead บวก10,000เนวาน่าตีแล้วก็น่าจะใช่นะเนี่ย skill ของเนวาน่ามั้ง stand บามเวลีน่านะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ทำให้ตี4 wave เข้า van ได้ ก็เป็น ตามสไตล์ deck มันนะตอนนี้ deck มันไม่เผาแล้วอะ deck มันแทบจะไม่มียิงแล้วมั้งมันเป็นตีลุกอย่างเดียวเลย rear ตีลุกได้จั่วตีลุกได้จั่วพวกเนี้ย ก็ หลังจาก จบ turn ของยูยูนะขึ้น turn ของไทโซนะไทโซก็ ปกติตอนที่มันสู้กับ ไรกะครั้งที่แล้วอะยูยูมันก็เห็นแล้วมันคงวางแผนไว้แล้วว่า ไอออเดอร์ป้อมปืนมันอะมันจะต้องขึ้น3ครั้งที่2ถึงจะขึ้นปืนเป็นถึงจะขึ้นออเดอร์เกรด3ได้แต่คราวนี้มันใช้ skill ของเกรด1ที่ยิงไม่หมด สามารถแปลงป้อมปืน จาก เกรด2เป็นเกรด3ได้ใน turn แรกที่ขึ้น3เพราะฉะนั้น ยูยูมันคิดไม่ถึงไงว่าไทโซมันทำแบบนี้ได้แล้วมันเร็วไป turn หนึ่งทำให้การกะเกณฑ์ของยูยูก็อย่างที่บอกมันไม่ได้ไปศึกษาการ์ดอะมันถามแค่ opinion แล้วมันก็จำเอาอะมันไม่ได้ไปดูการ์ดเหมือนกับที่ ไลกะมันดูอะไลกะมันไปนั่งดูการ์ดอย่างที่เห็นนะก็แบบตามสไตล์ของมันนะยูยู ก็ ทำให้ ผิดแผนของยูยูไปหน่อยนึงนะแล้วก็โดน คิดแล้วว่าไทโซน่าจะปิดเขา turn นี้แต่ว่า ไม่ออก trigger นะไม่ออกคลีนะก็จะ มันยูยูมันแทบจะกาดไม่ไหวอยู่แล้วเพราะว่า มันโดน rear ที่เป็นเกรด2กด skill ของปืน สั่งปืนทำงานลดพลัง van ฝั่งตรงข้าม 5,000 แล้วก็ตอนที่ van ตีก็ลดอีก 5,000 เป็นเหลือยืนอยู่ 3,000 ก็ทำให้แบบกัดยากแต่ก็อย่างว่านะไทโซมันปิดไม่มิดนะปิดไม่ลงเพราะฉะนั้นยูยูมันสวนตาย มันเพราะว่าอย่างที่เห็นนะไทโซมันมือมันไม่มี และโดนสวนโดยยูยูที่ตีแรงมันก็ไม่ไหวนะก็แพ้ไปอยู่ดีนะครับก็ เป็นอีกตอนหนึ่งที่ตีการ์ดกันมันมากๆนะแล้วก็ ยังไงดีล่ะต่างคนต่างมีพนักนะก็ยูยูมันพยายามยังไงก็ต้องไปเจอกับไลกะให้ได้อีกรอบนึงอ่ะ ไทโซมันก็ต้องชนะเพื่อที่จะ เล่นการ์ดต่อนะก็ สุดยอดนะเป็นอีกตอนนึงที่ตีการ์ดกันมันมากๆนะซึ่ง หลังจากแพ้ไปปุ๊บก็ไปพูดให้ไปไทโซก็ไปคุยกับพ่อเขานะว่าแบบแพ้รอบคัดเลือกนะแบบ พ่อก็บอกว่าทำตามสัญญานะแต่ว่า อย่างที่มันบอกนะมันดื้อนะก็คงคิดว่า เล่นยังเล่นเหมือนเดิมแหละไปพูดไปอย่างนั้นนะ แบบ ระหว่างแข่งก็คุยกับยูยูไงว่าแบบ ต่อให้แพ้ก็ยังสนุกได้นะแบบไม่จำเป็นต้องชนะอย่างเดียวนะการเล่นการ์ดไม่จำเป็นต้องแบบเล่นเพื่อชนะนะขนาดมันแข่งมันยังคิดว่าแพ้ยังสนุกได้อะคิดดูแบบยูยูมันชิลขนาดไหนนะแบบ ปกติถ้าเล่นเล่นๆนะเข้าใจได้นะว่าต่อให้แพ้แพ้มันก็ยังสนุกได้นะไม่ได้เหมือนคุณพ่อเล่นคุณพ่อก็ไม่ได้ซีเรียสก็ต้องแพ้ต้องชนะนะก็บางทีก็เล่นเล่นเล่นเพื่อความสนุกนะบางทีก็เล่นแบบ deck กาวเพื่อ combo ติดนั่นเองแต่ว่า ยูยูบอกว่า มันเล่นตอนนี้มันแข่งฮัลโหลไม่ได้เป็นการเล่นเล่นๆนะแข่งก็ยังคิดว่าเล่นแพ้ก็ยังสนุกได้ก็ พี่เขาจิตใจดีงามนะฮะ แล้วก็คู่อื่นนะครับก็เป็นเมงุมิชนะโทมาริไปก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เก็บ2แต้มเข้ารอบสายนะฮะ มิเลก็เก็บ2แต้มแล้วก็คู่สุดท้ายก็จะเป็นคุณพ่อเจอกับ โทยะนะโทยะเป็นคนอีกคนหนึ่งที่เก็บ3แต้มแล้วก็เข้านะคุณพ่อ เครียดมากนะผมเครียดกับคุณพ่อมากนะเขาตอนแรกเขาบอกว่าเป็นสายฮีโร่ สายฮีโร่แต่ว่ามันเป็น Cosmic Hero ไงฮัลโหลไม่ได้เป็นฮีโร่แปลงร่างฮัลโหลโคตรเครียดนะแบบเอ้ย Cosmic Hero มันจะเป็นอารมณ์คล้ายๆกับฮีโร่โนวา ไม่ได้อยากได้อย่างนี้อ่ะ <laughs> ก็จบไปครึ่งอย่างที่คุณพ่อบอกมันจบครึ่งแรกของซีซั่นแล้วแหละเพราะว่ามัน ตอนจบมันก็ทำเหมือนกับมันไม่มี end credit อ่ะมันไม่ใช่ end credit มันไม่มี ending มันเป็นเอา เครดิตขึ้นมาแล้วก็เป็นเนื้อเรื่องต่อเลยนั่นเองนะฮะก็ มิจิรุก็มาทักทายอยู่ๆนะบอกว่าแบบ นายใช่ไหมเป็นคนที่ดันจิเล่าให้ฟังนะแบบ ก็อยู่ๆก็ตกใจนะรู้จักดันจิด้วยเหรอ ก็ ทำให้มันสนใจนะสนใจในตัวดันจิสนใจในตัวของยูยูนั่นเองนะครับแล้วก็ ชินกิก็ แนะนำนะครับ8คนสุดท้ายในทัวร์นาเมนต์นะก็จะเป็นรอบน็อกเอาท์แล้วใครแพ้คราวนี้ไม่มีเก็บแต้มแล้ว แพ้ปุ๊บออกเลยนั่นเองนะฮะ แล้วก็ แน่นอนนะอย่างที่คุณพ่อเก็งไว้นะฮะโทมาริ <laughs> เป็นคนบรรยายแน่นอนนะครับเจ๊ก็ถือไมค์มาเรียบร้อยแล้ว ก็ มิจิรุก็ยังบอกนะแบบนั้นการแข่งครั้งนี้แบบจิตใจของมิจิรุมันวุ่นวายไปหมดนะอาจจะเป็นเพราะว่ายูยูก็ได้นะครับ แล้วก็ เป็นประโยคปิดท้ายของเรื่องนะแบบถ้าเป็นเธอสักมืออาจจะเอื้อมถึงก็ได้ประกายแสงของดวงดาวดวงนั้นแบบ ดาวเคลเหรอดาวดวงไหนนะก็ต้องรอดูกันต่อไปในครึ่งหลังของซีซั่นนั่นเองก็ ตอนต่อไปตัวอย่างตอนต่อไปมัน เป็นอีกตอนเป็นคิดว่าเป็นตอนชิลไม่น่าจะแบบอาจจะมีตีกันเล่นๆแบบไม่ได้ซีเรียสนะก็เป็น หลังจาก จบทัวร์นาเมนต์จบ ทัวร์นาเมนต์หา ครึ่งแรกไปแล้วก็คนที่แพ้จะเป็นยังไงต่อยูยูพี่แล้วก็แม่ของยูยูได้เปิดตัวสักทีหลังจากหายไปเลยนะหายไปเลยตั้งแต่ขึ้นซีซั่น3มานะไม่มาเชียร์น้องไม่มาเชียร์ลูกไม่มาเชียร์ใครใครทั้งสิ้นนั่นเองก็ เป็นอีกตอนที่แบบน่าจะเป็นตอนที่ พักการ์ดและไปเดินหน้าเนื้อเรื่องนะแบบหลายๆตัวที่แพ้มาอาจจะมี บทต่อนิดหน่อยอาจจะมาตีการ์ดนอกรอบกันหรือเปล่าหรืออาจจะแบบ คุยอะไรกันเรื่องอนาคตอะไรพวกนี้นะก็ อย่างที่บอกนะซีซั่นนี้มันมีตัวขายค่อนข้างเยอะแต่ว่าอย่างที่บอกว่า มันซีซั่นนี้มันต้องรีบอะมันเป็นทัวร์นาเมนต์ไงแล้วมันขนาด8ตอนเนี่ยมันเล่นตีการ์ดกัน7ตอนติดเลยนะ และ ข้ามแบบคืออย่างตอนเนี้ยเห็นไหมว่ามันตีการ์ดแค่คู่เดียวแล้วมันข้ามกัน 5-6 คู่แบบ แล้วมันไล่ครึ่งหลังอีก8คนสุดท้ายก็จะตีกันอีกก็ น่าจะไม่ทันในพวกตัวประกอบพวกนี้อาจจะต้องมาแนวนี้แทนแล้วค่อย ถ้าได้รับความนิยมหรือฮิตหรือว่าอะไรขึ้นมาอย่างไทโซอย่างเงี้ยค่อนข้างจะ ถ้าออก sleeve มาถ้าออกของ merchandise มาคุณพ่อคิดว่าน่าจะขายง่ายขายดีไทโซอย่าง น้องกระต่ายอะไรพวกเนี้ย ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะตอนหน้าคุณพ่อคิดว่าน่าจะชิลๆแต่ว่าน่าจะมีอะไรให้พูดเยอะมากกว่าตอนนี้นะตอนนี้ก็จะเป็น ส่งท้ายคู่ไหนชนะคู่ไหนเก็บคะแนนกันยังไงอะไรมากกว่านะก็ ไม่ได้มีอะไรให้คุยกันเยอะมากเท่าไหร่นะก็ประมาณนี้ละกันขอบคุณมากนะฮะสำหรับการรับชมตัดกันดื้อๆจบกันง่ายๆเหมือนกับที่มัน เหมือนกับตอนนี้นะฮะก็ เขียนไงคุยข้างล่างได้นะครับขอบคุณมากนะฮะสำหรับการรับชมสวัสดีครับ